สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำราพรหมชาติโบราณกันนะครับ เพื่อเจาะลึกคำทำนายดวงชะตาประจำปี 2569 กัน โดยเฉพาะสำหรับท่านที่ดวงชะตาในปีนั้น ตกอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าเทวดาขี่เต่าครับ มาดูกันว่าลิขิตฟ้าในปีนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าในปีพศ 2569 ที่จะถึงนี้ ดวงชะตาได้กำหนดเส้นทางชีวิตของท่านไว้อย่างไร บางทีคำทำนายเก่าแก่ที่สืบทอดกันมานี้ อาจจะมีคำตอบรอท่านอยู่ก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า เทวดาขี่เต่าเนี่ยหมายถึงอะไร คือดวงชะตาแบบนี้เนี่ยเปรียบเสมือนการเดินทางที่อาจจะดูช้าหน่อย แต่ว่ามั่นคงแล้วก็ถึงจุดหมายแบบแน่นอน เป็นปีที่ความสำเร็จไม่ได้มาแบบพรวดพราด แต่จะมาพร้อมกับความหนักแน่น การสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเบื้องบน แล้วก็เป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนจริง ๆ ครับ และนี่คือ 4 เรื่องหลักๆ ที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ไล่ตั้งแต่ภาพรวมของปีเป็นยังไง การงานการเงินที่หลายท่านรอฟัง เรื่องของหัวใจและความสัมพันธ์ และสุดท้ายเลย คือคำแนะนำดีๆ ที่จะทำให้ปีนี้เป็นปีทองของท่านครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าคำทำนายนี้มีความเฉพาะเจาะจงมาก ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆคน แต่จะตรงและแม่นยำเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่มีอายุตกเกณฑ์ตามตำราพรหมชาติในปี 2569 นี้เท่านั้นครับ ลองตรวจสอบดูกันนะครับสำหรับท่านชาย ก็คือท่านที่มีอายุย่างเข้า 20 ปี 32 44 56 68 และ 80 ปีครับ ส่วนท่านหญิงก็คือท่านที่มีอายุย่างเข้า 18 ปี 30 42 54 66 และ 78 ปีในปีนั้น ถ้าอายุของท่านตรงตามนี้ ก็เตรียมตัวฟังข่าวดีได้เลย นี่คือคำทำนายสำหรับท่านโดยเฉพาะเลยครับ มาต่อกันในเรื่องที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านให้ความสำคัญเป็นอันดับต้น ๆ เลย นั่นก็คือเรื่องการงานและการเงิน ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่โดดเด่นมาก ๆสำหรับดวงชะตานี้ครับ ปี 2569 เนี่ยจะเป็นปีแห่งความมั่นคง มั่งคั่งอย่างแท้จริง เกียรติยศชื่อเสียงจะปรากฏ ผู้คนจะให้การยอมรับนับถือ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุน ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนทำอะไรก็จะมีคนคอยให้การช่วยเหลืออยู่เสมอครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะฮะสำหรับท่านที่ทำงานในสายราชการ รัฐวิสาหกิจ หรืองานอะไรก็ตามที่ต้องพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ จะยิ่งเห็นผลชัดเจนมาก มีเกณฑ์จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หรืออาจจะได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ที่จะสร้างความมั่นคงกับชีวิตไปอีกนานเลยครับ ในด้านการเงิน เงินทองจะไหลมาเทมาแบบสม่ำเสมอครับ อาจจะไม่ใช่โชคลาภที่หวือหวาแบบรวยข้ามคืน แต่จะเป็นความมั่งคั่งที่แน่นอน มีเข้ามาไม่ขาดสาย และที่น่าสนใจคือ ยังมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่จากผลงานที่ทำหรืออาจจะเป็นโชคแบบไม่คาดฝันอีกด้วยนะครับ หัวใจสำคัญของความสำเร็จในปีนี้จริง ๆ ก็คือ ความอดทนครับ ต้องรู้จักรอคอยอย่างใจเย็น เหมือนกับเต่าที่ค่อยๆเดิน ช้าๆ แต่ว่าไปถึงเส้นชัยอย่างแน่นอน ความสำเร็จทั้งการงานและการเงินในปีนี้ ต้องอาศัยความหนักแน่นเป็นที่ตั้งเลยครับ แล้วเรื่องของหัวใจล่ะ จะเป็นยังไงบ้าง จะมั่นคงเหมือนการงาน การเงินหรือเปล่า เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรัก ซึ่งก็ยังคงอยู่ในธีมของความจริงใจและความหนักแน่นเช่นกันครับ สำหรับคนโสดนะ มีเกณฑ์สูงมากจริง ๆ ครับ ที่จะได้พบกับรักแท้ เป็นความสัมพันธ์ที่จริงใจและมั่นคง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็จะได้รับความรักความเอาใจใส่จากคนรักเป็นอย่างดีเลย แม้อาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้างเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ต้องใช้ความอดทน แต่พอผ่านไปได้นะ ความสัมพันธ์จะยิ่งแน่นแฟ้นและมีความสุขมากขึ้นไปอีกครับ เอาละครับ พอเราทราบคำทำนายกันแล้ว ทีนี้เราจะดำเนินชีวิตอย่างไรให้ดีที่สุดในปี 2569 มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ นั่นก็คือคำแนะนำและข้อควรระวังครับ เรื่องสุขภาพกายโดยรวมเนี่ยถือว่าแข็งแรงดีเลยครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่มีข้อควรระวังอยู่เรื่องเดียว ก็คือเรื่องการเดินทาง ด้วยสัญลักษณ์ของเต่าที่หมายถึงการเคลื่อนที่ช้าๆนะ อาจจะมีเหตุให้การเดินทางเกิดความล่าช้าหรือติดขัดขึ้นมาบ้าง ก็ขอให้วางแผนให้ดีๆ และอย่าประมาทครับ และนี่คือกุญแจ 3 ดอกสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในปีนี้จำง่ายๆเลยครับ 1. คือความอดทน ยอมรับในจังหวะที่ช้าแต่มั่นคง 2. คือความรอบคอบ อย่าประมาท ตั้งตนอยู่บนความเป็นจริง และ 3. คือการวางแผน เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเป้าหมายด้วยความมั่นใจครับ อยากให้จำไว้เสมอนะครับว่า จงเดินอย่างเต่า แต่มีเทวดานำทาง แม้จะดูช้ากว่าคนอื่น แต่นั่นคือความมั่นคงที่จะนำพาเราไปสู่จุดหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิด ขอเพียงท่านก้าวเดินด้วยความหนักแน่นและอดทน ปี 2569 จะเป็นปีที่ผลลัพธ์อันงดงามรอท่านอยู่เบื้องหน้าอย่างแน่นอนครับ